เคล็ดกายานวดาราตอนที่ หกสิบสี่ ตำหนักหยกงาม ตูม เตาหลอมโอสถสั่นไหวไปมาอย่างรุนแรง โดยรอบปกคลุมไปด้วยพลังอันมหาศาลจนน่าหวาดหวั่นขึ้นมา ราวกับว่าภายในเตาหลอมนั้นได้กักขังสัตว์ร้ายที่เกรี้ยวกราดอยู่ตัวหนึ่งอย่างไรอย่างนั้น หลงเฉินประกบฝ่ามือไปจับที่ฝาเตาและออกแรงกดลงให้แนบสนิทกับเตาหลอม ซูม ฝ่ามือที่กำลังปิดผนึกบนฝาเตาเอาไว้อยู่นั้นก็เกิดการไหลเวียนพลังแห่งจิตวิญญาณอันแข็งแกร่ง ประดุจสายน้ำหลากขึ้นมาสายหนึ่ง เข้าห้อมล้อมเตาหลอมเอาไว้จนคล้ายกับว่าถูกปิดตายไปแล้ว หลังจากที่ผ่านช่วงเวลาไปถึงครึ่งวันเต็มๆในที่สุด เตาหลอมโอสถที่ปะทุขึ้นมาอย่างรุนแรงก็ได้สงบนิ่งลงอย่างช้าๆ จนกลับคืนสู่สภาวะปกติ ฝ่ามือของหลงเฉินที่ครอบอยู่ด้านบนก็ได้แง้มออกอย่างเชื่องช้า เดิมทีที่ภายในห้องนั้นถูกปกคลุมไปด้วยความมืดมิด กลับกลายเป็นความสว่างไสว คล้ายกับมีดวงอาทิตย์สาดแสงอยู่เหนือศีรษะของเขา ภายในเตาหลอมมีโอสถเม็ดหนึ่งที่กำลังทอแสงเจิดจ้าจำรัส ดังดวงจันทรายามค่ำคืน <laughs> สำเร็จจนได้ หลงเฉินผ่อนลมหายใจออกมาอย่างเกียจคร้าน หลังมือข้างหนึ่งปาดไปยังเหงื่อที่ชโลมอยู่เต็มศีรษะ จากร่างกายที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังอันแกร่งกล้า กลับถูกแทนที่ด้วยความอ่อนล้าโรยแรง เขารู้ได้ว่าแทบจะหมดสิ้นเรี่ยวแรงที่จะยืนอยู่ จนแทบจะสลบไปในเร็วๆนี้ นี่เป็นโอสถเตาที่สามกระมังที่ได้ถูกหลอมขึ้นมา เตาที่หนึ่งนั้นเป็นโอสถสลายดาราสำหรับชูเหยา อันง่ายดายที่สุดในการหลอมเมื่อเทียบกันกับสองเตาหลังจากนั้น เตาที่สองเป็นโอสถหัวใจเน่าเปื่อยดูดวิญญาณ ที่มีหญ้าหัวใจเน่าเปื่อยเป็นสมุนไพรหลัก เขาหลอมออกมาจนกลายเป็นโอสถพิษเม็ดหนึ่งไว้ ใช้สำหรับคุ้มครองป้องกันจากภยันตรายที่อาจจะเข้ามากล้ำกรายได้ ส่วนเม็ดสุดท้ายนี้ถือเป็นโอสถที่หลอมขึ้นมาได้อย่างยากมากที่สุด เขาเรียกมันว่าโอสถบำรุงวิญญาณ ส่วนผสมหลักก็คือโครงกระดูกมายารติการ ที่ได้รับมาจากหมู่ตึกฮวาวิดนั่นเอง มายารติการนี้มีความคล้ายคลึงกับค้างคาวที่โตเต็มวัยถึงสามช่วงตัว เป็นปีศาจร้ายแห่งการสูบโลหิตอย่างแท้จริง โดยมากแล้วมายารติการตัวหนึ่งจะสามารถดึงพลังแห่งจิตวิญญาณเข้าจู่โจมไปยังพลังแห่งจิตวิญญาณของศัตรูได้ อีกทั้งยังเป็นการโจมตีที่สร้างความน่าหวาดกลัว จนคู่ต่อสู้แทบจะไม่สามารถทำการป้องกันได้เลย หลงเฉินใช้โครงกระดูกมายารติการซึ่งเป็นสัตว์มายาระดับสองตัวนี้ เป็นวัตถุดิบหลักในการหลอม จนกลายเป็นโอสถบำรุงวิญญาณหนึ่งเม็ด โอสถบำรุงวิญญาณเป็นโอสถที่มีความพิเศษเฉพาะชนิดหนึ่ง ช่วงเวลาแรกเริ่มที่โอสถชนิดนี้ได้ปรากฏขึ้นมาบนโลกหล้า ก็ได้รับความนิยมชมชอบเป็นอย่างมาก ในความทรงจำของจักรพรรดิโอสถที่อยู่ในห้วงความคิดของหลงเฉิน ฉายให้เห็นหนทางในการบำรุงพลังแห่งจิตวิญญาณ เพียงแค่สามทางเท่านั้น ผลลัพธ์ของโอสถบำรุงวิญญาณนี้ก็คือการบำรุงปราณจิตของมนุษย์ ที่ฝึกฝนด้านพลังแห่งจิตวิญญาณตอนปลาย ผู้ที่อยู่ในระดับนี้จำเป็นที่ต้องใช้โอสถนี้อย่างน้อยหนึ่งเม็ด เพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดของพลัง อีกทั้งโอสถเม็ดนี้ไม่ต้องการส่วนผสมที่มากมายนัก นอกจากมีความแข็งแกร่งของพลังแห่งจิตวิญญาณที่มากพอ ก็สามารถหลอมขึ้นมาได้สำเร็จแล้ว สายตาที่จ้องมองไปยังโอสถบำรุงวิญญาณที่กำลังเปล่งประกายดุจแสงแห่งจันทราในตอนนี้ ได้ทำให้ภายในห้วงแห่งความคิดของหลงเฉินฉายภาพใบหน้าอันงดงามของม่งฉีขึ้นมา เนื่องจากม่งฉีเป็นผู้ฝึกสัตว์คนหนึ่ง จึงย่อมต้องมีการฝึกพลังแห่งจิตวิญญาณอย่างหนักหน่วง หากมอบสิ่งนี้ให้แก่นางคงจะเกิดประโยชน์อย่างยิ่งยวดแน่นอน ทว่าในขณะนี้ม่งฉีได้พำนักอยู่ในหมู่ตึกจิตวายุที่ไม่ทราบว่าอยู่แห่งหนใด อีกทั้งหลงเฉินก็ไม่ได้พบเจอและได้รับข่าวคราวจากนางมาเนิ่นนานแล้ว คิดจะหาคนสนิทชิดเชื้อกับนางก็เป็นหนทางที่เป็นไปไม่ได้อีกด้วย เขาทำได้แค่ถอนลมหายใจออกมาอย่างอดสู แล้วนำโอสถบำรุงวิญญาณเก็บเข้าในแหวนมิติ หากภายในครึ่งปีหลังจากนี้ยังไม่ผ่านพบกับม่งฉี ก็คงจำเป็นต้องใช้กับตัวเองแล้ว เพราะโอสถบำรุงวิญญาณเม็ดนี้แตกต่างไปจากโอสถชนิดอื่น หากปล่อยให้เวลาล่วงเลยผ่านไปกว่าครึ่งปี พลังที่สถิตอยู่ในเม็ดโอสถก็จะเริ่มสลายและหายไปในที่สุด หลังจากจัดการหลอมโอสถทั้งหมดจนเสร็จสิ้นแล้ว เขาก็ล้มตัว หนุนหมอนแล้วหลับไหลไปอย่างง่ายดายด้วยความเหนื่อยล้าไปทั่วร่างกายที่ถูกใช้ไปถึงสองวันเต็มๆ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วจนร่างกายมีเรี่ยวแรงขึ้นมาจนสมบูรณ์ หลงเฉินก็ลุกออกจากที่นอนแล้วชำระล้างร่างกาย ก่อนจะตรงไปที่ห้องหับของมารดา เพื่อสนทนาเรื่องราวที่นางเป็นห่วงอยู่ และหลังจากทานอาหารกลางวันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลงเฉินก็มุ่งตรงไปหาชูฟง เขาและชูฟงได้เคยนัดแนะกันไว้แล้วว่าในยามนี้ และเวลานี้จะไปพบกันที่เหล่าน้ำชาแห่งหนึ่ง เมื่อหลงเฉินได้ไปถึงจุดนัดหมายก็พบว่าชูฟงได้รออยู่ก่อนแล้ว ข้างกายของชูฟงมีชายวัยกลางคนผู้หนึ่งนั่งอยู่ด้วย ขณะที่ชายผู้นั้นหันมาสบตาหลงเฉินแล้ว มีทีท่าว่าจะกล่าววาจาใดออกมาสักอย่างหนึ่ง ทันใดนั้นเบื้องหน้าสายตาของเขาก็มืดดับลงไป ร่างกายอ่อนล้า การควบคุมและฟุบหน้าลงไปที่โต๊ะ เพียงฝ่ามือเดียวของฉู่ฟงที่แนบไปบนแผ่นหลังขององครักษ์ ก็ทำให้ชายผู้นั้นสลบเหมือดไปอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นหลงเฉินก็ได้นำน้ำยาเปลี่ยนใบหน้าชโลมไปทั่วใบหน้าของตัวเอง และทำการผลัดเปลี่ยนไปสวมชุดขององครักษ์ผู้นั้น จากนั้นได้ติดตามฉู่ฟงเข้าไปภายในวังหลวง ทั้งหมดนั้นได้ดำเนินไปตามแผนการที่วางเอาไว้อย่างราบรื่น ก่อนหน้านี้ฉู่ฟงได้ทำตามคำสั่งของหลงเฉินมาโดยตลอด นั่นก็คือ เขาจะนำองครักษ์เพียงคนเดียวออกติดตามไปทั่วทุกแห่งหนเพื่อตบตาผู้อื่น ขณะนี้หลงเฉินได้ติดตามอยู่ข้างกายของฉู่ฟง จนเข้าสู่วังหลวงได้อย่างง่ายดาย ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกของเขา ที่ได้เข้าสู่วังหลวง จึงเผลอเดินไปทางซ้ายทีขวาทีด้วยความว้าวุ่นใจ หากไม่ใช่พลังแห่งจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งกว่าปกติ ก็คงจะต้องหลงทางไปแล้ว พี่หลง เจียเจียของข้าได้ถูกกักบริเวณอยู่ภายในตำหนักหยกงาม ด้านนอกนั้นมีองครักษ์อยู่หยิบมือหนึ่ง ช่วงเวลาที่ข้าได้เข้าไป ก็ไม่เคยถูกขัดขวางเลยแม้แต่ครั้งเดียว ทว่าครั้งนี้ข้าไม่แน่ใจว่าจะนำพาท่านเข้าไปได้หรือไม่ ช่างมีโอกาสเพียงน้อยนิดเท่านั้น ฉู่ฟงทอสีหน้าเป็นกังวลออกมา ไม่เป็นไร ลองดูกันก่อนเถอะ พวกเรายังพอมีโอกาสอยู่บ้าง หากว่าไม่ได้จริงๆ คงจะต้องบังคับกันซะหน่อย หลงเฉินกล่าวออกมาเสียงเรียบ การมาเยือนวังหลวงของหลงเฉินในครั้งนี้ ประการแรกก็เพื่อส่งมอบโอสถ ให้แก่ชูเหยาและจัดการกับพลังประหลาดที่ผนึกร่างกายของนางเอาไว้ โอสถสลายดารามีเพียงเม็ดเดียวเท่านั้น อีกทั้งยังใช้ออกมาได้อย่างยากลำบาก หากมีหลงเฉินคอยสังเกตการอยู่ข้างกายเมื่อเกิดผลลัพธ์ไม่คาดคิดขึ้น ก็ยังพอที่จะช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที อีกประการหนึ่งก็คือหลังจากที่ชูเหยาได้สารภาพความในใจกับเขา ที่งานเทศกาลโคมไฟแล้ว ภายในจิตใจของเขาก็มีเพียงเงาร่างของสาวงามผู้นี้ ไปจนหมดสิ้นแล้วอย่างไม่มีวันเสื่อมคลาย เขาจึงมาเยือนเพื่อทำให้ชูเหยามั่นใจว่าต่อให้ต้องประสบช่วงเวลาที่ยากลำบากสักเท่าใด นางก็จะยังคงมีเขาคอยเคียงข้างสกายเสมอ ด้วยหวังว่าจะช่วยแบกรับภาระความเจ็บปวดทางจิตใจให้นางได้ส่วนหนึ่ง ฉะนั้นเขาจึงต้องมายังสถานที่แห่งนี้ด้วยตัวเอง ในที่สุดตำหนักหยกงามก็ได้ปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้าของพวกเขา ตำหนักแห่งนี้เป็นที่พำนักส่วนตัวของชูเหยาเพียงผู้เดียว เมื่อกวาดสายตาไปโดยรอบก็พบองครักษ์ที่สวมชุดแพรทั้งหมดแปดนาย เฝ้าอยู่ที่หน้าประตูใหญ่ ด้านนอกของตำหนักมีทหารพรานเฝ้าระวังอยู่กว่าสิบนาย ที่คล้ายกับกำลังกลับมาจากการลาดตระเวน ภาพที่ปรากฏขึ้นมาภายในดวงตาคู่คมของหลงเฉิน ก็ทำให้เขาเกิดความเดือดดาลขึ้นมาอย่างถึงที่สุด นี่คือวังหลวงที่เป็นเสมือนบ้านของชูเหยา กลับมีคนเฝ้าระวังมากมาย ให้ความรู้สึกที่ไม่แตกต่างไปจากการถูกจองจำอยู่ในคุกเลย ห้วงแห่งความคิดได้ตอกย้ำให้หลงเฉินยิ่งคิด ปรปักษ์ต่อราชวงศ์มากขึ้นกว่าเดิม ไทเฮามีคำสั่งห้ามให้คนนอกเข้าไปยังตำหนักหยกงามได้ เมื่อฉูฟงและหลงเฉินเดินมาถึงหน้าประตูใหญ่ก็ถูกองครักษ์ผู้หนึ่งขวางทางเอาไว้ บังอาจ ข้ามาเยี่ยมเจียเจียเหตุใดถึงไม่สามารถเข้าไปได้ ฉูฟงระเบิดโทสะออกมา องค์ชายเจ็ด ข้าน้อยต้องขออภัยด้วย ท่านสามารถเข้าไปได้ ทว่าองครักษ์ผู้นี้ไม่สามารถเข้าไปด้วยได้ องครักษ์ผู้นั้นกล่าวออกมาเสียงแข็งคล้ายกับว่าไม่ยอมอ่อนข้อเลยแม้แต่น้อย สามหาว เขาเป็นองครักษ์ข้างกายที่ข้าไว้ใจอย่างถึงที่สุด เจ้าจะเชื่อในคำพูดของข้าหรือไม่นั้น ก็รอจนศีรษะของเจ้าหล่นถึงพื้นก่อนก็แล้วกัน ชูฟงตะเบงเสียงดังขึ้นมาอย่างเหลืออด องครักษ์ผู้นั้นส่ายหน้าไปมาและตอบกลับด้วยเสียงแข็งทื่อเช่นเคย ต้องขออภัยเป็นอย่างสูง นี่เป็นรับสั่งจากไทเฮา ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่อาจขัดขืนได้ ในขณะที่ชูฟงและองครักษ์ผู้นั้นกำลังถกเถียงกันอยู่ หลงเฉินได้เบิกพลังแห่งจิตวิญญาณแผ่ออกไปทั่วบริเวณ จนพบเห็นเงาร่างบางร่างหนึ่งนั่งเหม่อลอยอยู่ที่ริมหน้าต่างชั้นบน ก็อดไม่ได้ที่จะบังเกิดความเศร้าสลดออกมา ชูเหยายังคงงดงามอยู่ดังเดิม ทว่าร่างบางนั้นกลับซูบผอมลงไปมาก ดูซีดเซียวราวกับร่างไร้วิญญาณ ช่วงเวลาที่ถูกกักขังอยู่ในที่แห่งนี้คงจะทำให้นางทุกข์ทรมาน อย่างถึงที่สุดแน่นอน หลงเฉินกำฝ่ามือทั้งสองข้างจนแน่น สายตาจ้องเขม็งไปที่องครักษ์ราวกับต้องการจะบดขยี้พวกเขา ให้ตายลงไปด้วยสองหมัดนี้ ทว่ายังไม่อาจหาญกล้าพอที่จะกระทำเช่นนั้นในวังหลวง เกิดอะไรขึ้นถึงได้ส่งเสียงเอะอะดังถึงเพียงนี้ จู่ๆก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาจากด้านหลัง เงาร่างของชายผู้หนึ่งปรากฏต่อหน้าผู้คนทั้งหมด น้อมพบองค์ชายสี่ ชายผู้นั้นก็คือองค์ชายสี่ ฉู่เซี่ยที่กำลังเดินกลับที่พำนัก เมื่อผ่านมายังที่แห่งนี้ได้เร่งฝีเท้าตามเสียงดังโวยวายมา หลงเฉินมีสีหน้าปั้นยากขึ้นมาเมื่อเห็นการปรากฏตัวขององค์ชายสี่ อีกทั้งภายในใจก็เต้นระรัวขึ้นมาอย่างรุนแรง เมื่อสายตาของฉู่เซี่ยกำลังจ้องมาที่เขา หลงเฉินไม่ทราบว่าตัวเองได้เผยพิรุธอันใดออกไป ทว่าเขาสัมผัสได้ว่าฉู่เซี่ยผู้นี้จดจำเขาได้อย่างแน่นอน เป็นไปได้อย่างไรกัน ชูเซี่ยจ้องมองไปที่หลงเฉินอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นก็เปลี่ยนสีหน้าดังเดิม แล้วหันมองไปที่องครักษ์ที่เฝ้าหน้าประตู น้อมพบองค์ชายสี่ องค์ชายเจ็ดต้องการนำองครักษ์ผู้นี้เข้าสู่ตำหนักหยกงามไปด้วยกระนั้น สามหาว เจ้าช่างหาญกล้าเกินไปแล้ว เจ้าเกิดความสงสัยต่อตี้ตี้ของข้าอย่างนั้นหรือ คิดว่าเขาจะกระทำสิ่งชั่วร้ายต่อเจียเจียของตัวเองหรืออย่างไร จู่ๆองค์ชายสี่ก็ระเบิดเสียงดังออกมาสนั่นหวั่นไหว ผู้น้อยไม่บังอาจ องครักษ์ผู้นั้นตกใจกลัวขึ้นมาทันควันแล้วรีบคุกเข่าลงกับพื้น เห็นได้ชัดว่าเขาเกรงกลัวองค์ชายสี่มากกว่าองค์ชายเจ็ดอยู่หลายเท่านัก ให้พวกเขาเข้าไป องค์ชายสี่ส่งเสียงดุดันขึ้นมา อืม กันนั้น องครักษ์ผู้นั้นมีน้ำเสียงตะกุกตะกัก หากไทเฮาจะลงโทษ ข้าย่อมช่วยพวกเจ้าอยู่แล้ว หรือว่าแม้แต่ข้าพวกเจ้ายังไม่เชื่อ องค์ชายสี่ทอดน้ำเสียงอันแข็งกร้าวออกไป ผู้น้อยไม่บังอาจ องครักษ์ผู้นั้นโค้งตัวต่ำลงไปอีก เข้าไปเถอะ องค์ชายสี่กล่าวขึ้นแล้วตบไปที่ไหล่ของชูฟง ทว่าดวงตาคู่นั้นกลับแฝงเอาไว้ด้วยความในบางอย่าง ขณะมองไปที่หลงเฉิน หลงเฉินติดตามชูฟงเข้าไปด้านในของตำหนัก ถึงแม้ว่าจะแปลกประหลาดใจว่าเหตุใดองค์ชายสี่ถึงได้ออกตัวช่วยเหลือพวกเขาอย่างนั้น ทว่าเวลานี้กลับไม่ควรหมกมุ่นอยู่กับเรื่องเช่นนี้ ไว้ค่อยสะสางหาคำตอบในภายหลัง ที่ช่วยชูเหยาเรียบร้อยแล้วก็แล้วกัน เมื่อมองตามเงาหลังของหลงเฉินและองค์ชายเจ็ดลับหายไปในตำหนักหยกงามแล้ว ใบหน้าขององค์ชายสี่ก็ปรากฏรอยยิ้มเหยียดขึ้นที่มุมปาก ความคิดบางอย่างโลดแล่นขึ้นในโสตประสาท จากนั้นก็เดินออกจากที่แห่งนั้นไปอย่างรวดเร็ว เมื่อพวกเขาเข้าสู่ตำหนักหยกงามผ่านประตูทางด้านหน้า มาจนถึงลานส่วนกลางที่มีบานหน้าต่างใหญ่อยู่ เบื้องหน้าของพวกเขามีร่างบางของชูเหยากำลังเหม่อไปยังปลาที่ว่ายอยู่ในสระน้ำ ทันใดนั้นใบหน้าของหญิงสาวผู้นั้นก็ได้หันมามองที่ชายหนุ่มสองคนที่ยืนอยู่ไม่ไกล เมื่อสายตาคู่งามสบเข้ากับสายตาของหนุ่มองครักษ์ ภายในดวงตาคู่นั้นปรากฏประกายแววตาที่ปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง มืออันขาวพองทั้งสองข้างถูกยกขึ้น ปิดป้องไปที่ปาก แล้วหลั่งน้ำตาออกมาอย่างท่วมท้น นางทราบได้ทันทีว่าเขาคือหลงเฉิน หลงเฉินเยื้องย่างฝ่าเท้ามุ่งไปยังร่างบาง แล้วหยุดอยู่เบื้องหน้าของชูเหยาก่อนจะเอื้อนเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ต้องขออภัยด้วยที่มาช้า ฮึม ชูเหยาไม่อาจอดกลั้นความรู้สึกอึดอัดที่แน่นอยู่ภายในอกได้อีกแล้ว นางหันหน้าเข้าซบไปยังอ้อมกอดของหลงเฉินในทันที แล้วร่ำร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดรวดร้าว เรื่องราวที่เกิดขึ้นช่างไม่เป็นธรรมกับนางอย่างถึงที่สุด หลังจากที่นางได้ยินว่าไทเฮาได้ตัดสินใจให้นางแต่งกับเซี่ยฉางเฟิง ก็คล้ายกับว่าร่างกายและจิตใจได้แตกสลายไปเป็นเสี่ยงๆ หากชูฟงไม่ได้นำเอาคำมั่นสัญญาจากหลงเฉินมาบอกเล่าให้นางฟัง เกรงว่าคงจะคิดสั้นไปตั้งแต่แรกแล้ว เพียงต้องการหลุดพ้นไปจากโลกที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความโสมมเช่นนี้ ต่อให้แลกด้วยชีวิตก็ย่อมคุ้มค่า หลายวันมานี้ชูเหยาได้แต่เหม่อมองไปยังดวงตะวันที่ขึ้นมาและร่วงลับลงไป อย่างขมขื่น กว่าที่แต่ละวันเวลาจะผ่านพ้นไปช่างยาวนานกว่าทุกที หนึ่งวันนั้นราวกับว่าเป็นหนึ่งปี กลิ่นหอมหวานสายหนึ่งโชยเข้ามาเตะจมูกของหลงเฉิน เขาลูบไปตามเส้นผมนุ่มสลวยของชูเหยาอย่างอ่อนโยน คล้ายกับบอกกล่าวให้นางระบายความอัดอั้นออกมาให้หมดสิ้น ในเวลาเดียวกันเขาได้สาบานขึ้นมาในใจ ว่าแม้จะจ่ายค่าตอบแทนมากสักเพียงใด เขาก็จะต้องปกป้องชูเหยาให้จงได้ หรือต่อให้ต้องตาย ก็จะไม่ขอผิดคำสาบานแม้แต่เสี้ยวเดียว การใช้ชีวิตภายในวังหลวงของชูเหยาที่ไร้ซึ่งคนใกล้ชิดคอยดูแล หรือแม้แต่ผู้คนที่จะสามารถเชื่อใจและพึ่งพาได้สักคน ก็ยังไม่มี นางเป็นเพียงหญิงสาวที่อ่อนแอคนหนึ่ง กลับต้องมาพบพานกับความลำบากเช่นนี้ ช่างมากเกินไปแล้ว ในช่วงเวลาที่กำลังชวนให้หลงไหลอยู่นั้น หลงเฉินก็พบว่า ชูฟงกำลังอยู่ในอาการที่ไม่ทราบว่าจะไปยืนอยู่ที่ใดดี คล้ายกับว่ากำลังกระสับกระส่ายอยู่ภายในใจ <coughs> หลงเฉินกระแอมเสียงดังออกมาครั้งหนึ่ง ชูเหยาจึงเริ่มมีปฏิกิริยากลับคืนดังเดิม นางรีบผลักออกจากอ้อมกอดของหลงเฉินอย่างรวดเร็ว ใบหน้าแดงก่ำราวกับมีโลหิตสูบฉีดขึ้นมาอย่างหนาแน่น ให้ข้าหาที่หลบสักครู่ก่อนดีไหม ชูฟงกล่าวอย่างเชิงออกมา อีกนัยหนึ่งก็รู้สึกผิดที่ขัดจังหวะของพวกเขา ไม่ต้อง เจ้าช่วยไปดูต้นทางให้ข้าที ข้ามีความลับบางอย่างที่จะต้องทำให้เจเจียของเจ้า หลงเฉินกล่าวพร้อมโบกมือไปมา ทว่าเมื่อได้มองไปยังใบหน้าที่ตะลึงพรึงเพริดขึ้นมาของชูฟง ก็ทราบได้ทันทีว่าเจ้าหนูผู้นี้คิดไปไกลมากมายแล้ว เขาจึงรีบกล่าวเตือนสติออกไป ไม่ใช่อย่างที่เจ้าคิดวุ่นวายไปอย่างแน่นอน ไม่บอกออกไปก็ดีอยู่แล้ว บัดนี้กลับเหมือนเปิดเผยให้เห็นจนถึงกระดูกดำซะยิ่งกว่าเดิม พลันใบหน้าของชูเหยาก็ยิ่งร้อนเผาขึ้นมาด้วยความเขินอาย จนแทบจะแทรกแผ่นดินหนีไปตอนนี้เลย หลงเฉินคร้านที่จะอธิบายสิ่งใดต่อ จึงฉุดไปที่ข้อมือของชูเหยา แล้วตรงขึ้นไปยังชั้นบน หลงเหลือเอาไว้แต่ชูฟงที่ยังคงปากอ้าตาค้างอยู่เบื้องล่างแต่เพียงผู้เดียว จบตอน